สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกท่านครับต้อนรับพ่อพี่น้องข้อหวยข้อเบอร์สู้กูทุกคนเข้าสู่ช่องแนวทางตัวเลขพบพ้อกับผมทีมงานบุญ พารวยคือเก่าเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้เขาก็ยังอยู่กับ บ่าวเซียงเมืองผีหลังวันหวยออกนะครับเมื่อวานนี้มือเลขออกนะครับมื้อนี้เขาก็มาตามต่อเอาตัวเลขคำนวณจากบ่าวเซียงเมืองผีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้โชคได้ชัยนะครับก็แสดงความเสียใจครับ ผู้ที่บ่ได้โชคได้ชัยนะครับผม กองสลากคนยังว่าเศร้าหยุดหมุนครับผมเราอย่าพึ่งหมดหวังนะครับงวดหน้าอาจจะเป็นที่ของเฮาก็ได้นะครับเอาบัดนี้ในส่วนของตัวเลขบ่าวเซียงเมืองผีนี่นะครับต้องยอมรับว่าที่เด็ดอีดีครับผมยังไม่พลาดนะครับนี่งวดนี้เป็นงวดที่เก้าแล้วครับผมบ่าวเซียงเมืองผีให้มาเป็น2สเต็ปนะครับพอพี่น้องสังเกตเห็นได้ว่าเลขบ่าวเซียงเนี่ยนะครับนี่เห็นว่าเพิ่นเขียนล่างเนี่ย ชุดล่างนี่จริง ๆ แล้วเนี่ยอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยพ่อพี่น้อง อันนี้บ่แม่นเว้า ดันป้าดันดงไปเด้ครับแอดนี่มาทำคลิปกับบ่าวเซียงนี่แอด เน้นย้ำตลอดว่า เลขในกรอบอย่าลืมเด้อเลขในกรอบอย่าลืมเด้อพากันไปจับเอา นี่เห็นว่าครับผมเข้า87เต็มเต็ม78 87บ่พลาดพ่อพี่น้อง นี่เห็นบ่แม้กระทั่งลางคนที่เอาเป็นนี่25หรือ72เนี่ย พอดีเลขออกปั๊บบ่าวเซียงสิปล่อยเลขปั๊บเลิศเป็นสั้นสุงวดพอดีเลขออกจังเมื่อวานนี่มื้อนี้มากอะคือเลขออกบ่าวเซียงก็สิปล่อยปั๊บโลด เพิ่นก็ปล่อยให้มา72งวดที่แล้วก็ได้72นี่อย่าลืมว่า72นี่72ตัวก็เป็นไปได้บ่าวเซียงว่าโอ้ยลืมบอกคักแน่ ลืมบอกว่า72นี่อย่าลืม77ที่จริงเพิ่นก็บ่ได้เขียนให้ทั้งเบิดแต่ว่าให้เฮาไปตีความเอาลังเทียก็ได้เนาะแต่ว่าก็อันนี้ก็คือเว้าแบบเพ้อๆไปซะก่อน72นี่เป็น72ตัวเนี่ยแต่ว่าโดยส่วนมากอีพ่ออีแม่เฮาเพิ่นก็ซื้อจังซั่นซื้อเลขแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ทิมบ่ได้เลยก็คือ87นั่นแหละครับเห็นบ่เลขในกรอบ โตหลักโตยืนเลยก็คือ8นั่นบ่เห็นบ่พ่อพี่น้องเห็นบ่ แอดเว้าตลอดลงคลิปใดก็เคยเว้าตลอดเลยว่า โตยืนนี่ก็คือ8แล้วจับคู่เอาใน3ตัวอยู่ในกรอบนะครับมันก็มีแค่3หางก็คือ878หยังน่ะ87 85แล้วก็82ท่านตัว
ค่ะบ่จับคู่เดียวแม่นบ่จับให้เบิดบ่จับแต่เจ็ด
บ่าวเสี่ยงก็ เนื่องลงเนื่องลงนี่เดี๋ยวนี้ไอ้
สั้นขึ้นแน่ค่ะบ่เที่ยง
กระดาษกระไดสั้นขึ้นจังซี่
เออ
บ่แม่นหมายถึงจับขึ้นจังซี่นะ นั่นล่ะอย่าเอาไปบังอย่าเฮ็ดให้มันพับ นั่นล่ะยกขึ้นจักหน่อย
เออ บ่
นั่นล่ะนี่ให้
แกล้ง
FC เฮาเห็นนะครับ นี่ครับผมแล้วพิจารณาเบิ่งดีๆเด้อแอดเว้า คลิปเนี่ยแอดมาถ่ายทำบ่าวเซียงนี่แอดบ่เคย นั่นเลยครับแอดบอกตลอดว่าเลขในกรอบนี่ ระวังให้ดีเลขในกรอบนี่อันตรายมากเลขในกรอบน่าสนใจมากครับ อ้าว บาดนี้เฮาก็สิมาเว้ากันต่อในส่วนงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 บาดนี้เลขวันที่ 16 เนาะ ตุลาเนาะ
ค่ะ 16 ตุลา
บ่าวเซียงพร้อมไปบ่นี่ พร้อมสิเฮ็ดตัวเลขให้ FC เฮาไป
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเนาะ อ้าว คันพร้อมแล้วก็จัดไปนะ เอากระดาษให้บ่าวเซียง ให้บ่าวเซียงจัดการดู งวดวันที่ 16 นี่มาลุ้นกันเบิ่งว่าสิได้โตใดครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ บางคนที่เขามาเบิ่ง โอ้ เลขออกแล้วค่อยว่าเนาะ ว่าซั่น เลขออกแล้วค่อยว่าเนาะ ว่าซั่น ที่จริงแล้วเนี่ยพ่อแม่พี่น้องถ้าเขาไปสังเกตแฟนคลับ FC เนาะ แฟนคลับของบ่าวเซียงโดยตรงเนี่ย เพิ่นสิฮู้เลยบ่าวเซียงสิเฮ็ดจังซี่ตลอด สูตรเลขก็ได้ นี่ก็คือดีเอ็นเจเก่าที่โชว์ไปวงหนึ่งเนี่ย บางงวดนี้ก็มาเบิ่งใหม่ บาดนี้ ว่าบ่าวเซียงสิเขียนในลักษณะใดให้เป็นใด อย่าลืมเขียนงวดเด้อบ่าวเซียงเด้อ เขียนงวดด้วย
วันนี้ออกวันหยัง วันหนึ่งออกวันพุธ พุธเป็นบ่
คุณแม่หยังก็ฝากเงินมาให้เพิ่น 300
อัมพร
คุณแม่อัมพร เพิ่นมาจากไสล่ะ
บ่ฮู้คือกัน
คุณแม่อัมพรเนาะ เพิ่นฝาก
คำคม
มาให้ค่าปากกงปากกา มาให้
เดี๋ยวเบิ่ง
ค่ากาฟงกาแฟของบ่าวเซียง ลางคนก็ถืกอยู่ ถืกนำบ่าวเซียงอยู่ โอ้ย มองข้ามไปคักว่าซั่น ลางคน มองข้ามคักแน่ มองข้ามเลขในตารางสามเหลี่ยมนั่นนะ ว่าซั่น มองข้ามคัก
เดี๋ยวบ่าวเซียงเบิ่ง
ซึ่งแอดก็เน้นย้ำตลอด ก็ยังพากันพลาดอยู่ เอ้า ก็บ่เป็นหยังครับ งวดนี้เอาใหม่
กับวันพฤหัสเด้อบ่าวเซียงเด้อ
เลขออกวันพฤหัสเด้องวดนี้เด้อ วันพฤหัสงวดนี้ เก้างวดแล้วยังไม่หลุดดิ หลุดงวดหนึ่งบ่ เก้างวดบ่ หลุดบ่ หลุดงวดหนึ่งเนาะ หลุดงวดที่สองที่เฮามาถ่าย นอกนั้นก็ยังบ่หลุด
แล้วก็มาแตกสามตัว
อ้าว บาดนี้เฮาก็มาเบิ่งครับ นี่ แซงกล้องให้เลยบาดนี้ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นี่ครับ เอา ช่วงนี้ขออนุญาตเงียบจักเบิด เพราะว่าสิเป็นการรบกวนสมาธิบ่าวเซียงเนาะ ถือว่าสูตรเลขนี่บ่แม่นธรรมดา แอดขอซื้อบ่าวเซียงไปแล้ว บ่าวเซียงบอกว่าบ่สอนไผ สอนบ่ได้ว่าซั่นว่า มันเป็นสูตรผีบอก สูตรพญานาค
สูตรยมทูต
สูตรยมทูตก็ปานนั้น ฝันยังบ่เมื่อคืนนี่ฝันบ่
ฝันครับ
ฝันว่าจั่งใดบ่าวเซียง
ไปเมืองผีหลอก
ฝันว่าได้ไปเมืองผีหลอกอีกแล้ว
ครับ
หลับตาลงบ่ได้ไปหม่องอื่นเลยตัวนี้ ให้ว่าสิไปเมืองแต่ผีหลอก ไปนรกอเวจีอย่างเดียวเท่านั้น
ไปเล่นเมืองผีหลอก
บ่
ครับ
เขาพาไปไสล่ะเมื่อคืน
ไป เบิ่งตึกร้าง
ไปเบิ่งตึกร้าง
ครับ
โอ้ผีก็สิพาไปเฮ็ดแต่ก่อสร้างอยู่พอปานนั้น ไปเบิ่งแต่ตึกร้าง มีคนเฮ็ดบ่นี่เฮ็ดงานเฮ็ดการบ่อยู่หั่น
มี
มี
ครับ
ตึกร้างได้สตงบ่
สตงถล่มบ่พาไปหั่นบ่
นะ
เอาเขียนต่อให้มันแล้วโอ้ลูกแก้วก็อมบ่คายเนาะ อันตรายมากนี่ลูกแก้วเรียนบ่อมบ่คายเลย
FC ถามอยู่ว่าเอาออกบ่ได้บ่ลูกแก้ว
เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผมขออนุญาตใช้ความสงบสักแป๊บหนึ่งครับ นี่แหละตัวหนังสือนักธรรมเอกครับ เลขออกวันหยังก่อน
พฤหัส
พฤหัสเด้อบ่าวเชียงเด้อเลขออกวันพฤหัสเด้อ ติ๊กไว้
เลขล่างเอาอยู่
เอาเบิดชูแนว เลขล่างเลขเรื่องมันเขียนมาโลดบ่เอาแต่เลขค้อนวะ เลขค้อนบ่เอา ใส่หัวมันแนงงองูน่ะเขาเจ้าสิอ่านเป็นแนวอื่นนี่
ใครอยู่วันจ้าละ
ยังเขาเจ้าจูดกับพวกบึ้ม
เอาหกไว้ข้างนอกได้บ่
น่านเที่ยวนี่เพียนใดบัด เอา ตัวจับคู่ด้วยบัดนี้ ข่อยก็งงๆกับสูตรเลขเจ้าอยู่คือกัน แต่ว่ามันบ่เชื่อก็ต้องเชื่อ บ่เข้าในชุดหนึ่งก็เปลี่ยนในชุดหนึ่งคือเก่า
เนาะตัวใดที่เพิ่นบ่จับหั่นน่ะให้ระวังไว้คือ78เมื่อกี้
มาบัดนี้โชว์ได้เลยบัดนี้โชว์มา โชว์มาโชว์มาเอาใบเก่ามา เอาใบเก่าขึ้นมา เออนี่ล่ะใบเก่าต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานดิเพราะฉะนั้นเขาเจ้าสิว่าเฮา นั่นเขาเจ้าสิว่าเฮา เว้าไปทั่วทีป อ้าวมาแล้วครับ มาแล้วมาถึงเป็นที่เรียบร้อย เอากล้องก็มุนมีสีไฟจนวิดไปทั่วทีปเอา เมือง เอามาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับงวดวันที่16ตุลาคม2568เลขบ่าวเซียงเมืองผีครับ พี่น้องครับผมลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขมีถูกมีผิดไม่มีสำนักไหนการันตีล้านเปอร์เซ็นต์100%ว่าจะถูก100%ล้านเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นแล้วให้ใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนเด้อพี่น้องครับผม สำหรับอยู่ด้านหน้าพ่อพี่น้องนี่ก็คือเลขบ่าวเซียงเมืองผีงวดวันที่16ตุลาคม2568เด้อโชคดีมิใช่สุขูสุคนครับผม สวัสดีครับ